คลิปนี้เป็นการรีวิวของที่เราไม่เคยมีมาก่อนใน I Love to Go เป็นแบบ category ใหม่เลย Owala Pet Bowl ก็คือเป็นชามของสัตว์เลี้ยงที่คุณรักนี่เองน้องๆเรียกว่าอย่างนั้นแล้วกันซึ่งมาจากแบรนด์ Owala หรือจะเรียก Owala อะไรก็แล้วแต่ที่โด่งดังก็จะมีเนี่ยพวกขวดนี่ขวด free sip ที่ขายดีจัดๆเลยเพราะว่ามันมีทั้งแบบดูดได้ยกดื่มได้ แบบนี้เคยรีวิวแล้ว แล้วก็ฮิตแบบสุดๆอ่ะแล้วเป็นสินค้าที่คนบอกต่อกันเยอะที่สุดซื้อฝากซื้อใช้เองหลายไซส์นี่มีแบบไซส์19ไซส์32นี่ไซส์เล็กหน่อยเรียกว่าไซส์เด็กก็ได้ก็คือเป็นไซส์16มีแก้วสำหรับเด็กหน่อยข้างบนเป็นหลอดซิลิโคนแบบนี้ก็มีอันนี้ก็จะเป็นแบบ kid tumbler 12 ออนซ์มีหลายไซส์หลายสีมากเลยของ Owala เรื่องขวดลองไปดูได้สำหรับคนที่ไม่รู้จัก Owala Owala เป็นแบรนด์จากอเมริกา ถ้าคุณรู้จัก Blender Bottle Blender Bottle เป็นแบรนด์ชั้นนำของการทำพวกแก้วโปรตีน shake คนที่กินโปรตีน shake จะรู้จักแน่นอนนะ ก็คือเขาก็ทำสินค้าอื่นๆด้วยก็คือแบรนด์ Owala นี่แหละ ก็คือเป็นแบรนด์พี่น้องกับทาง Blender Bottle นี่แหละ สินค้าของ Owala ทุกชิ้นที่ I Love to Go ขายเนี่ยเรานำเข้าจากอเมริกานะ จริงๆเขาผลิตโรงงานอยู่ที่จีนนี่แหละ แต่ว่าเขาก็จะส่งไปที่อเมริกาแล้วเราจะเป็นการ Import มาจากอเมริกา เพราะนั้นคุณซื้อที่เมืองไทยคุณก็ได้เกรดเดียวกัน ถ้าคุณไปซื้อที่อเมริกาก็เกรดเดียวกันอ่ะทีนี้กลับมาที่สินค้าของเราตัวนี้มันก็คือเป็นชามสัตว์เลี้ยงซึ่งลักษณะของชามก้นก็จะกว้างกว่าบางทีสัตว์เขาเหยียบอะไรเงี้ยมันก็จะแบบไม่ได้ล้มคว่ำง่ายอันนี้คือเป็นปกติของการออกแบบพวกชามสัตว์ อีกจุดหนึ่งที่ตัวนี้เขามีก็คือว่าหลายๆคนอ่ะใช้พวกชามสแตนเลสปกติที่มันเป็นปากกว้างออกงี้ใช่ไหมแบบชามแบบพวกทั่วไปอ่ะสแตนเลสที่คนใช้บางทีสัตว์เลี้ยงเราก็อาจจะไปเหยียบมันคว่ำง่ายพวกนี้เขาก็จะออกแบบมาพิเศษอย่างที่บอก1คือเรื่อง shape ทำให้คว่ำยากข้อ2ก็คือมันมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะคือมันเป็นสแตนเลสที่ค่อนข้างหนักอ่ะเดี๋ยวเราชั่งให้ดูนี่ศูนย์อยู่นะ น้ำหนัก 362ก็ถือว่าเป็นชามที่ค่อนข้างหนักเพื่อป้องกันการที่สัตว์จะทำให้จานมันคว่ำได้ง่ายเพราะบางคนอาจจะรู้สึกเฮ้ยทำไมมันต้องหนักขนาดนี้ก็คือนั่นแหละมันลดการคว่ำหรือกินแล้วอร่อยมากมันคว่ำได้ง่ายๆอันนี้ก็จะแบบคว่ำยากหน่อยอีกจุดหนึ่งก็คือด้านล่างเห็นไหมเป็นยางวงแหวนแบบนี้ก็คือเป็นซิลิโคนนี่แหละเพื่อให้มัน อยู่ติดกับพื้นได้แน่นขึ้น ไม่ไหลไปมาเพราะบางทีสัตว์ตัวใหญ่เงี้ยเขาก็จะกินแล้วมันสไลด์เนี่ยมันก็จะแบบมีความหนึบๆอ่ะยากที่จะสไลด์เพราะถ้ามันเป็นสแตนเลสไปอยู่บนพื้นกระเบื้องพื้นไม้อะไรเงี้ยมันก็จะแบบไถไปเรื่อยๆ อันนี้มันก็จะเหมือนแบบมีความหนืดกว่าที่เป็นพื้นสแตนเลสปกติแน่นอน ตอนที่ผมรีวิวเนี่ยทาง Official Web เนี่ยเขามี 2 ไซส์นะก็คือเป็นไซส์ 24 ออนซ์ก็คือตัวนี้ แล้วก็มีไซส์ 48 ออนซ์ด้วยแต่ว่าณตอนนี้เรานำเข้าเฉพาะ 24 ออนซ์ก่อน เพราะว่าเราไม่เคยขาย category นี้เลย พวกที่เป็นแบบเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอะนะ อันนี้ก็เหมือนแบบเอามาลองตลาดกันดูว่าเออถ้าคนสนใจเยอะๆ เดี๋ยวเราค่อยๆนำเข้า แล้วก็สีเนี่ย ตอนนี้ที่เราเอาเข้ามานะ ก็จะมีสีดำกับสีชมพูซึ่งเขาก็จะมีสีเรียกตามสไตล์ Owala เขาต้องตั้งชื่อสีให้เก๋ๆ อันนี้ก็เป็นแบบ very dark นะ ตัวนี้สีดำส่วนสีชมพูเนี่ยก็เป็น hyper flamingo ก็คือไอ้นกฟลามิงโกที่สีชมพูนี่แหละ ตัวลักษณะเนี่ยสแตนเลสหนาตึกเลย นี่ความหนาของมันเนี่ยหนามากอ่ะคือแบบถ้าจับตรงตูดเนี่ยจะรู้เลยมันเป็นสแตนเลสหมดเลยเพราะนั้นมันเลยหนักแล้วมันก็อาจจะราคาสูงนิดนึง แล้วก็จะเป็นการเคลือบเป็นแบบ powder coating แบบด้าน โอกาสถลอกอ่ะถ้ามันกระแทกแรงๆจริงอ่ะมันก็จะแบบค่อนข้างอยู่ทนอ่ะถ้าแค่ล้างทั่วไปธรรมดาก็คือแบบอยู่ได้ยาวๆอยู่แล้วถ้าเป็นลักษณะพวก powder coating นะยกเว้นแบบไปกระแทกไปหล่นอะไรเงี้ยอาจจะมีกระเทาะอะไรก็ว่ากันไป ด้านหน้าก็จะมีโลโก้ Owala อยู่ ด้านล่างที่เมื่อกี้เราบอกว่าเป็นตัวซิลิโคนยางเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ซึ่งมันก็จะเขียนว่า do more of what you love กินน้ำให้เต็มที่เพื่อคุณจะได้แบบมีความสดชื่นแล้วไปทำสิ่งที่คุณรักอะไรประมาณนั้นก็เป็นแบบสโลแกนของทางแบรนด์ Owala เขา แล้วก็แน่นอนว่าไอ้ตัวพวกนี้ทั้งหมดเป็นแบบ food grade หมดแน่นอนนะคือพูดง่ายกระบอกน้ำเขาใช้ยังไงอ่ะไอ้ตัวเนี้ยก็เป็นแบบนั้นเลยอ่ะใส่น้ำให้ดู ซื้อไป2อันก็ได้อันนึงใส่น้ำนี่ใส่ขนมเข้าไป เนี่ย ก็ใส่ snack ลงไปเนี่ยก็กินได้ ปลอดภัยแน่นอนคนก็ใช้ได้แหละ มันไม่ต้องแบบให้สัตว์เลี้ยงหรอกประมาณก็แต่ก็โอเคลงมันเป็นลงสัตว์เลี้ยงก็เอาไปให้สัตว์เลี้ยงกินได้แต่ว่าถามว่ามันปลอดภัยระดับที่คนกินได้เนี่ยผมกินให้ดูเลยเห็นไหม เนื่องจากมันเป็นสแตนเลสเวลาพวกใส่น้ำเย็นอ่ะมันก็จะแบบเก็บได้ระดับหนึ่งนะเพราะข้างบนมันก็เปิดโล่งอยู่ดีแต่ว่ามันก็เหมือนแบบดีกว่าแบบพวกชามพลาสติกหรืออะไรที่มันแบบไม่ได้เก็บความเย็นเพราะอันเนี้ยเป็นสแตนเลสความเย็นจะไม่ออกด้านข้างมันออกได้แต่ข้างบน ไม่ได้แนะนำให้ใช้ใส่ในเครื่องล้างจานนะ แนะนำเป็นแบบ hand wash นะคือแบบล้างด้วยมือนะโอเคจบเรียบร้อยสำหรับตัวนี้ ตอนนี้มี2สีอย่างที่บอกแต่ว่าเรื่องสีเนี่ยแบรนด์ Owala เนี่ยเขามีออกมาเรื่อยๆแล้วจริงๆตอนนี้ในเว็บ Official เขาก็มีสีมากกว่านี้นะแต่จริงๆบางสีหมดแล้วนะอย่างสีดำเนี่ยตอนที่ผมรีวิวเนี่ยบน Official เขาหมดแล้วนะเพราะนั้นถ้าคุณสนใจซื้อด่วนเพราะนี้เป็นการแบบทดลอง pilot มาขายจริงๆเนี่ยเราสั่งมาล็อตแรกเราไม่แน่ใจว่าเขาจะมีทำเพิ่มอีกไหมนะพวกนี้บางทีมันเขาแบบเปลี่ยนสีเลยก็มีของ Owala เนี่ยตามในเว็บละกันว่าตอนนี้มีสีอะไรบ้างอาจจะมีสีใหม่ๆเข้ามาอาจจะมีไซส์ใหญ่ขึ้นใครสนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้นะที่ทาง Line @iLoveToGo หรือจะทาง Facebook Messenger ก็ได้แน่นอนสั่งซื้อช่องทางเดียวกันที่ Line @iLoveToGo แล้วก็ Facebook Messenger รวมไปถึง www.ilovetogo.com/shop shop แล้วก็ Shopee Lazada Line Shop TikTok Shop อะไรพวกนี้สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้หมด แล้วก็ยังไงก็ตามแต่ก่อนที่คุณจะสั่งซื้ออะไรก็ตามแต่เราอยากให้คุณลองทักเข้ามาก่อนลองมาถามแอดมินของเราที่ Line @iLoveToGo นะว่าช่วงนี้มันมีโปรหรือมีลดอะไรไหมบางทีเนี่ยถ้ามันมีโปรอยู่หรือกำลังจะมีโปรอะไรเงี้ยบางทีแอดมินเนี่ยบอกคุณได้นะว่าตอนนี้มันกำลังจะมีโปรหรือว่าถ้าโปรเพิ่งหมดไปบางทีเขาอาจจะเอาให้คุณได้ก็ได้นะเนี่ยแต่ว่าไม่ได้การันตีนะว่าเฮ้ยทักเข้ามาแล้วจะได้ทุกเคสบางคนบอกเฮ้ยเห็นเขาบอกในคลิปให้ทักเข้ามามีลดอันนี้ไม่ใช่นะก็คือว่าทักเข้ามาลดได้หรือกำลังจะมีส่วนลดอะไรยังไงเดี๋ยวเขาบอกแต่ถ้าไหนลดไม่ได้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีส่วนลดนะหรือตัวนี้สินค้าตัวนี้ลดไม่ได้แล้วแต่สินค้าแล้วแต่ช่วงเวลานะไม่ได้แบบการันตีอะไรนะโอเคขอบคุณมากครับผม